สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่รับเทศกาลสงกรานต์สำหรับแฟนบอลเดอะค็อปทั่วโลก เมื่อสโมสรลิเวอร์พูล ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์แนวรุกทีมชาติอียิปต์ได้จรดปากกาขยายสัญญากับทีมออกไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยการต่อสัญญาครั้งนี้ทำให้บังโมมีโอกาสค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ครบ สิบ ปีเต็มพอดีนับตั้งแต่เจ้าตัวย้ายมาจากสโมสรอาแอดโรม่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวราว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งในขณะนั้นมีเสียงวิจารณ์ไม่น้อยเกี่ยวกับดีลนี้ แต่กาลเวลาก็พิสูจน์แล้วว่าซาลาห์คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรผลงานระดับตำนานตลอดระยะเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูล ซาลาห์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ โดยณเวลานี้เขาซัดไปแล้วกว่า สองร้อย ประตูจากทุกรายการและกลายเป็นหนึ่งในดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร นอกจากนี้ เขายังมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์มากมาย ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ โดยในหลายๆนัดสำคัญ ซาลาห์มักเป็นผู้ทำประตู หรือมีส่วนร่วมในจังหวะสำคัญเสมอความรู้สึกจากซาลาห์หลังการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ซาลาห์ได้เปิดเผยความรู้สึกผ่านเว็บไซต์สโมสรว่า ผมมีความสุขอย่างมากที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป สโมสรแห่งนี้คือบ้านของผม และผมยังรู้สึกว่าตัวเองมีภารกิจที่ยังไม่เสร็จ ผมยังอยากคว้าแชมป์มากกว่านี้ และอยากสร้างประวัติศาสตร์กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมรู้สึกขอบคุณแฟนบอลอย่างสุดหัวใจ พวกเขาให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจอยู่ต่อแรงกระตุ้นใหม่ก่อนเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านการต่อสัญญาของซาลาห์ในครั้งนี้ ยังถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการสร้างทีมใหม่ของลิเวอร์พูล ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งในส่วนของตัวผู้จัดการทีม และการเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ซึ่งการมีซาลาห์อยู่ในทีมต่อไป ถือเป็นหลักยึดสำคัญทั้งในเรื่องของคุณภาพในสนาม และบทบาทผู้นำในห้องแต่งตัวซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปี อาจไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไป แต่สภาพร่างกายของเขายังฟิตสมบูรณ์ และสไตล์การเล่นที่ฉลาดขึ้น ก็ทำให้เจ้าตัวยังเป็นนักเตะระดับท็อปของยุโรปได้อย่างสบายๆอีกหลายปี บทสรุปของขวัญชิ้นพิเศษก่อนสงกรานต์แฟนบอลลิเวอร์พูลคงไม่มีข่าวไหนจะทำให้หัวใจพองโตไปกว่านี้อีกแล้ว ในช่วงเวลานี้ เมื่อราชาแห่งแอนฟิลด์อย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปอีกสองปี พร้อมโอกาสจารึกชื่อไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรอย่างเต็มภาคภูมินับเป็นของขวัญก่อนสงกรานต์ที่ชื่นใจยิ่งกว่าสาดน้ำ